มันกรอบจ้ะ ตีนเขาตรงนี้ยายจำได้ดีเลย อู้ งามแท้พี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอกันที่ดงเห็ดดอกกุหลาบอีกจ้ะ ทำไมถึงบอกดงเห็ดดอกกุหลาบนี่จ้ะ สวยงามเป็นดอกกุหลาบจ้ะ งามๆทั้งนั้นจ้ะ นี่จ้ะ ขาก็ยาวเด้อ อยู่ใต้มอสจ้ะ เดี๋ยว สอดกำเอาได้ไหม กำเดียวนี่ เต็มมือเลยจ้ะ ดอกนี่ก็สวย งามๆ มีแต่สวยๆจ้ะ อยู่ใต้โคนนี่ ไม้เกาะหัวยาย งามๆเลยจ้ะ เป็นดอกกุหลาบ งามมาก โอ้ย งามแท้ ฟินๆเลยพี่น้องเอ้ย ยิ่งหนาวยิ่งเก็บง่าย มันกรอบจ้ะ มาก สวยมากจ้ะ จ้ะ งามๆ เก็บจนไม่อยากกลับบ้านน่ะพี่น้องเอ้ย อุ๊ย แมงมันกิน ดอกงามๆก็มีจ้ะ ยายเก็บไปยายเด็ดเอารากแล้วก็ฝังน่ะ บางทีไปโหลดคลิปของตัวเอง ยายว่ามันก็ฟินอีกแบบหนึ่งได้พี่น้อง อันนี้เอาไว้ก็เป็นเชื้อเถอะ สุดเอื้อมเลยจ้า อันนี้ งามจ้า อุ้ย ช่อ เนี่ย ยายว่ามันฟินตอนนี้ ทำแบบนี้ ดูตัวเอง ฟินตัวเอง กรอบอีกแล้ว หนาวมาอีกแล้วมั้ง อากาศอุ่นมันก็นิ่ม พอติดลบมัน เอ้ย พอหนาวจัดๆ เห็ดก็แข็ง กรอบเปาะๆ ตีนเขาตรงนี้ยายจำได้ดีเลย อู้ งามแท้พี่น้อง เดินมาเก็บเบอร์รี่ ลูกแดง ลงมาตีนเขาตรงนี้แหละ มาเจอเห็ด โอ้ งามแท้ อึ๊บ ย่านงู อุ้ยดอกนี่ใหญ่ๆนะ ถ้าว่าอันนี้เห็ดเขายังไม่ได้เกินอายุด้วยจ้ะเด้อ ฝนชุบเฉยๆจ้ะ ฝนมันชุบมันเลยดูเหมือนเห็ดมันจะเสีย แต่ว่า เขาแก่ตัวไหมไม่ยังไม่แก่จ้ะ พอเก็บเห็ดนี่เก็บได้ถึงพฤศจิกามันก็ยังไม่นั่นเลย รุ่นใหม่ที่เกิดมาน่ะ อุ๊ยแตกขาดหมด ฝนมันชุบเกินจ้ะ ฝนโพนมันก็มี ทั้งใบไม้นู่นเต็มไปหมดเป็นกอๆเลยดูสามดอกสี่ดอกนี่จ้ะ ขาใหญ่ๆงาม เนี่ยอยู่ใต้กิ่งไม้นู่น นี่อีกจ้ะ ดึงเอา งามๆจ้ะ ฟ้ามืดฟ้ามัวมา ฝนรินหน่อยๆมีแสงแล้วจ้ะ เริ่มมีแสงแดดหน่อยนึง ไม่เข้าใจทำไมเห็ดเขางอกเป็นแถว เป็นแถวๆเลยเด็กพี่น้องเอ๋ยตรงเนี้ย เขาจะงอกเป็นแถวของเขาไป ยาวเหยียดไปอย่างกันนู้น ใบไม้ถม จ้ะ อุ๊ยอุ๊ยกิ่งไม้ อันนี้มันงามๆด้วยค่ะมันเกิดจากธรรมชาติ โอ้สุดเอื้อมเลย เต็มไปหมดทั้งใบไม้ทั้งเห็ดสีเดียวกันไปเลยจ้ะ วางตำแหน่งกล้องไม่ถูกเลย ไม่เห็นดอกเห็ดนะจ๊ะเนาะ แต่ใบไม้ ดูจ้ะ ทั้งใบไม้ทั้งเห็ด เอามุมนี่เนาะ ไม่งั้นมันเห็นแต่ใบไม้จ้ะ นี่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้ะเด้อ จากยายสนฟินแลนด์หรือว่าอิสานฟินแลนด์คนเดียวกันเด้อ คนไหนที่ว่าเคยเข้ามาเมื่อก่อน ก็จะว่าเอ้าเสียงคล้ายๆกันใช่ไหมใช่จ้ะยายเปลี่ยนชื่อช่อง จากยายสนฟินแลนด์ มาเป็นอิสานฟินแลนด์จ้ะ จ้ะ จ้ะ เก็บกันฟินๆเด้อพี่น้องเด้อ เก็บลากยาวไปเลยจ้ะ ตัดต่อถึงตอนไหนก็ตอนนั้นแหละค่ะ ฟินทุกช้อย ฟินทุกช็อตจ้ะ นู่นค่ะ สาบลาบไปเลยเนาะ โอ้ย มันเอ๋ยพี่น้อง มาเด้อเก็บนำกันจ้ะ เปื่อย ฝนชุบเกิน เอาไม่หมดเด้อ จ้ะ เขาบานเต็มที่แล้ว มาเที่ยวที่แล้วก็ยังไม่โตจ้ะ หันมาทางไหน หิวข้าวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขนมปังไปสองแผ่น สงสัย <laughs> หมดแรงแล้วพี่น้อง หมดฤทธิ์ขนมปังแล้ว เห็ดที่เขาจะโตช้าเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็ยายสนมาเห็นตอนเขาเล็กๆตั้งแต่ 3 อาทิตย์ที่ผ่านมานู่น 3 อาทิตย์ให้หลัง เพิ่งมาเก็บอีกเนี่ย มันเป็นเห็ดเมืองหนาวเขาชอบอากาศหนาว ถ้าอากาศอุ่นไม่กี่วัน แล้งไม่กี่วันก็แห้งทั้งกอเลยเด้อ ถึงบอกว่าเก็บหิมะตกก็เก็บได้ บางทีหิมะตกมาติดลบ 2-3 วัน พอหิมะละลาย ปล่อยไว้สัก 3 วันขาเขาก็แข็งตัวขึ้นมากลับคืนแล้วเราก็มาเก็บได้อีก
อากาศก็หนาว คนก็ยังม่วนกุ๊บอยู่พี่น้องเอ๋ย เอ้ย ใส่หมวกสามชั้นสิ สองชั้นสามชั้นเลยเด้อ มาเด้อ มาหนาวนำกันจ้ะ ว่าจะกลับบ้านตั้งแต่คลิปที่แล้วนู่นแหละจ้ะ เพลินหนาเลยพี่น้อง เห็ดมันเยอะจัด ก็เลยสนุกไปหนาเลย
เดินไปก็เก็บไปเรื่อย มันก็เลยไม่ถึงรถสักที มันมีไปลำทางเต็มไปหมด
ฟ้าก็เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง เริ่มสว่างมาอีกหน่อยก็เลยอยู่ต่อ ตอนแรกเหมือนฝนจะตก นู่นน่ะ เป็นดงเป็นแพอยู่ งามหลายพี่น้องเอ๋ย เสียดายแต่ฝนมันชุบเกิน มันเลยอมน้ำจ้ะ นู่นไปนู่นก็เต็มไปหมด หิวข้าวแล้ว ไปนี่จะไปต้มเห็ดนี่แหละ ซุปเห็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเด็ดเอาในหนองตรงนี้ก่อน เป็นแพอยู่ตรงนี้ ส่วนไหนเน่าเราก็ไม่ต้องเอาไป ให้ก็อุ้ย เลือกเอาแต่ดอกดีๆ ขึ้นใหม่ๆก็ยังเหลือเต็มอยู่ ฝากเข้าชมคลิปที่ผ่านมาด้วยเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า เห็ดมีแต่สวยๆ ขึ้นใหม่ๆก็มีไหม ยายสนถึงบอกเห็ดอันนี้มันขึ้นไปเรื่อย เอ้า เสียงอะไรล่ะพี่น้อง ยิ่งแต่ใส่หมวกปิดหูสองชั้นสามชั้น หมีมาจ๊ะเอ๋ซะเด้อ ป่านี่แหละค่ะที่ว่านายพรานมาเรียกออกจากป่าน่ะ เขาเห็นเลย รอยเท้าหมีใหม่ๆ เขาก็เลยมาเรียกยายสนออกจากป่า มองซ้ายแลขวาแล้วพี่น้อง เสียวคือกันเด้ เดินเก็บเอาเนาะพี่น้องเนาะ งั้นไม่ถึงรถจักที <laughs> ยายก็ เด็ดเอาแต่ใบๆค่ะ หันมาทางนี้ก่อน นู่นกระสอบยาย ตอนแรกว่าจะเอาไปสักสองสามถัง ปาเข้าไปสี่ถังแล้วมั้งพี่น้องเอ๋ย สี่ห้าถังไปแล้วมั้ง จะกระเดือกไปไหวไหมเนี่ย ตรงปากทางนู่นยังไม่ได้ตัดรากตัดขาเลย แต่ว่าดีมันใกล้รถเด้อจ้ะ เอาไปไม่หมดก็เข้ามาเอาอีกเนาะ เดินกลับมาเอาอีก ใส่ถุงก่อน เดี๋ยวถังไปใส่ตรงปากทางนู่น โอ้ย กระเดือกไหวไหมนี่ สี่ถังอยู่ในนี่ เมื่อวานสามถังยังหลังแข็งไปแล้ว ใครจะมายกให้มาเด้อพี่น้องเด้อ แต่รถไม่ไกลสักเท่าไหร่หรอกค่ะ เดี๋ยวยกไปหยุดไป รถถังนี่ก็จะไปเก็บเอาตรงปากทางนั่น อุ้ย ช่วยไม่ได้อยากงกเองเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ใช่ไอ้หรอกพรุ่งนี้จะไปทำงาน อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้านู้นหิมะก็จะเทแล้วจ้ะ เอาไปเอากล้องก่อน มาเด้อไปด้วยกันจ้ะ เดินกลับด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ ใครจะมาแบกกระสอบหายมาเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ เดี๋ยวยายสนจะไปตัดเอาตรงปากทางนู่นเด้อพี่น้องจ้ะ โอเคนะคะเดี๋ยว <laughs> คางแข็ง <laughs> พูดไม่ได้ <laughs> ไม่ตัดดอกคลิปพี่น้องเอ้ยไม่ตัดทิ้งดอกเอางี้แหละธรรมศาสตร์ดิเอาจริงๆดอกนะคางแข็ง <laughs> หนาวหลายจนคางแข็งจะพูดอย่างไปอย่างแล้ว <laughs> โอ้ สุดแต่ยายสนนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเป็นหมู่กัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้ด้วยเด้อค่ะเด้อ
คลิปที่
ผ่านมาก็มีแต่สนุกสนุกจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็มีแต่สนุกสนุกก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วฝากเข้าชมคลิปที่ผ่านมาด้วยค่ะโอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะรักทุกคนนะคะ ให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะกลับบ้านแล้วหิวข้าวแล้วคางแข็งแล้ว <laughs> โอเคเด้อเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย Thank you so much สวัสดีค่ะ